เออ
เอาดิเอามาเลยเอามาเล
เออมึงใจหรือเปล่า
ย
ก็ล่ะ
เอามาดิเอาดิเอาดิ
ถ้ามึงใจกูก็ใจเอาดิเอาดิกูหาลูกซองแป๊บ
เอาดิ กูได้แล้วสองกระบอกเลย
เอาเลยใจเลยไม่ใจ
กูยังไม่มีปืนตอนเนี้ย เอาว่าตอนนี้ลูกซองทั้งเกมนะเอาเปล่า
เอาดิ
ไม่เอา แล้วแต่พวกมึงอะ
นะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
โอ้จบแล้วจบแล้วอันนี้จบแล้ว โอ้เสียเชิงหมดโอ้จบแล้วจบแล้วเสียชื่อว่ะ
ตรงไหนยังไม่ฟาร์มบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมืองก็มีแค่นี้ ภารกิจใครเสร็จอีกแล้ววะเนี่ย
งานภารกิจมึงกันเลย
ไม่ใช่ของกู
ไม่ถ้ามันน่าเป็นของใครของมันนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันของเพื่อนมันก็ได้ยินไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้ยิน
เอ้าทำไมเกมที่แล้วภารกิจไม่เสร็จแต่ทำไมกูได้ยินของมึงอะ
เนี่ยของกูเพิ่งเด้งขึ้นมาเมื่อกี้
บอทตรงนี้ต้องเป็นของข้า
มันคือของกู
เอาไปเลยเฮียบอทเยอะ เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวบอกลูกซอง เฮ้ยผิดกติกานี่หว่า
อะไรไอ้เหี้ย
I need a weapon.
โอ้ผิดแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้วไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกผิดกติกาโอ้ปรับแพ้ปรับฟาว
กูผิดเหี้ยอะไรเนี่ย
สองคนไง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเสียชื่อเสียชื่อ
สองคนไม่เคยเห็น
โอ้ยเคสีม่วงมีแต่ไกลๆไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยสีม่วง
ไม่เจอเอ็มโฟ
ไอ้สัตว์อันที่อยู่ใกล้ๆมันก็สีที่อะไรไม่รู้
<laughs>
โอ้เจมโฟอ่ะ
อ่ะเพิ่งเจอตะกี้
กลับไปถือสไนแม่งเลยหมั่นไส้ไอ้สัตว์
<laughs> มีนี่สองกระบอกไง
เออสไน สไนสองก็บอกอ่ะ
เออ
เออ
เออ กูมีคูสีให้ คูสีเหลือ
เอา ขอ
โอเค ไม่มีของเลยว่ะ เมืองอะไรวะเนี่ย
จริง ของโคตรห่วย
อ่าแล้วแล้วไง
อะไรวะ
หลาดเกมอ่ะ
อืม ยูซี่หย่อนเลยแบบ
ผมใส่โทรสี่
เฮ้ยกูเจอหมวกเจอกูเจอกูเจอหมวกสี่ว่ะ
ขโมย ต้องขโมยแล้วล่ะ
ไอสัตว์
ต้อง
ฟรีไฟชัดๆหมวกสี่
หมวกสีเป็นไงไม่เคยเห็นว่ะ
ของ Free Fire ไง
<laughs> หมวกสี
นี่ไม่จริงเหรอพี่ไฟ
Free Fire ไม่มียันหมวกสี่อ่ะ
เออ
ไม่มีรถว่ะ
อืม
มีมีมีอยู่คันหนึ่งกูเห็นอยู่คันสีแดงอยู่ตรงถนนน่ะถนนฝั่งน้ำเห็นอยู่คันหนึ่ง
ไปฟาร์ม
ถนนตรงเนี้ยตรง mark เนี่ยแถวๆที่กู mark มีอยู่คันหนึ่ง
เออ มี buggy คันหนึ่ง หน้าเมือง
เดี๋ยวกูไปเอารถใหญ่ก่อน
อืม
Marked a vehicle.
buggy คันหนึ่ง
กูอยากได้เอ็ม โฟร์ ไม่มี เอ็ม โฟร์ ให้กูเลยวะ
อืม เอฟ โฟร์ ไม่มีเลย
มึงมีแล้วไม่ใช่เหรอ
กูมีแต่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ แค่กระบอกเดียวเองอุ้ยเชียตกใจหมดไอ้สัสกำลังจะแค่ขี้มูกเลยเฮีย
ไอเด็กเหี้ย
<laughs>
ไอ้ตรงกูมามีคนลงนะ
กำลัง ไงวะ อ๋อเออ
นะ
ใช่ใช่ใช่ไอเมือง
บวกดิ
เอารถมาดิ
เราทีมแชมป์ไม่ใช่เหรอวะ
เรามัน
ห้าร้อยเมตรอะ
ถ้าเราไปเล่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใต้เดี๋ยวกูน็อกอีกอีสัตว์
มึงก็ไม่ขึ้นรถมา
ไม่ขับรถไม่เสร็จ
ไอ้คุย ไป
อะไร
อืมหาเรื่องให้เพื่อนเนาะไอ้
ไปเลย ไปตรง mark เลย
แฟชั่นอะในแฟชั่นน่ะมีคนเออไม่
สุดเวิงว้างอันไกลโพ้น
ไม่ได้ใต้ไม่รู้
ไอ้เนทมึงมาเหินกูดีกว่า
อ่ะ
ไอ้ฟุกสองไอ้ฟุกสองกูเหินเดี๋ยวกูพาเหิน
หายไปแล้ว
อยากเล่นอะไรขำๆอ่ะ
อืม มันไม่มีใครมาฟาร์มเลยอะ
แต่ไม่เอาแบบ
ประตูปิด
ใช่อ่ะ
เออ
ใช่อ่ะมันอาจจะปิดประตูไว้เปล่า
ประตูปิด ไม่ ไม่มีใครเลย
โอ้ยเหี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 ้ย เอ้าทำไมมันแม่งแม่งไม่ทำให้มันเรียบเหมือนเดิมแล้วอ่ะไม่ทำเป็นขู่ขาแล้วอ่ะ
อืม
อืมก็ใช่ไงเรียมันก็คว่ำดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรียบแต่ก่อนมันสามารถขึ้นไปได้เลยไง
อืม
ตอนนี้มันไม่ทำให้เรียบแล้วมึงดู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 
อืม
แบบ
ดูเดี๋ยวมันทำอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
ไต่เขาอะนะ
เออเขาข้างบนอ่ะมัน
ถูกความว่างๆมันไกลพ้น
ใช่ มันไม่ยังไม่
เนี่ยไอสัตว์
มันยังไม่มีใครฟาร์มเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ที่แล้วนะ
โฟกมาเตรียมชุบหน่อย
<laughs>
อะไรทำไมต้องชุบวะทำไมต้องชุบลงแบบกูก็จบแล้วเหนื่อยนะ
เพื่อ
เออไอ้เหี้ย
ห้าวไอ้ห้าวลงแบบกูก็จบแล้วเป็นไง
ตรงกู
ไม่เจ็บตัวด้วย
ตรงกูมีสกานะไอ้บ้านหลังเนี้ย
ไอ้โฟก
โอเค
I got supplies.
โอ้ยเนส มึงนี่ทำกูเสียชื่อหมด
<laughs>
เสียชื่อไงวะ
มากับกูแต่เสือกโดดเองมันไงล่ะน็อกเนี่ย ห้าวห้าว
เขาเรียกว่าคอนเทนต์
ห้าวลงแบบกูก็จบแล้ว นักรบย่อมมีบาดแผลไอ้สัตว์
ไม่จาก ใช่
แต่บาดแผลของมึงมันโง่ เอา
ไอมีใหญ่ๆมั่งขอใหญ่ๆเลย
เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เจ็บตัวแล้วมาขอยาไอ้
กูมีอยู่อันเดียวเอง
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มเสร็จเดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้ก็มีเยอะ
ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเอาไปให้ มึงนี่มันเด็กเวรจริงๆเลยฮ่า โดนน็อกแล้วมาขอยา
ไอ้เหี้ย
เอาชัวร์
อ้าวไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มันสร้างบันไดมาหลอกกู
ใครยังไม่มี ใครยังไม่มี
ฮะ
เอ็ม โฟร์ เปล่า
มีแล้วมีแล้ว
ยัง
ตรงกูตรงกู
ดอกยาวเลย
โอเคโอเค
อะไรวะเนี่ยไม่มีของแล้วไอ้เหี้ย บ้านหลังเบ้อเร่อเลยไอ้เหี้ยมีของโคตรกระจอกเลย
ใช่ อยากเห็นคอนเทนต์อยากเห็นคอนเทนต์บอก
อืม
ไอ้เหี้ยรถแม่งไม่คว่ำว่ะ
ไอ้คุย
เรียบร้อยกูว่ารถแล้ว กูว่ารถ กูว่ารถระเบิด
ยี่สิบเก้าชิ้น
ไอ้เนี้ยจะไป เอ้าทำไมมันเรียบร้อยรถ
รถระเบิด
รถฟัง รถฟังแล้ว ไอ้เหี้ยมีก่อน
อ้าวอ๋อคนละตัว เนี่ยบอทยิงกันอยู่ข้างบน
ไหนวะ ได้ เอาเอา
ปืน
โอ้ยเฮียสีฟ้าอยู่ก็ไกลไกล อยู่ตรงโรงเรียนเลยสัตว์
จริง สีม่วงยังไม่ได้เลย
สี เออ วงนี้ก็ขยันไกลไปไกลจังเลยไอ้เฮีย
มีรถ
เออแล้วรถไปไหนวะรถเอ้ยมีคันหนึ่งว่ะ ไปเล่นโรงเรียนเหมือนเดิมดีกว่าปะ แผนเดิมดีกว่า
ไปดีปะ เฮ้ยทำไมรอบนี้จนจนวะ
ที่ขึ้นทันด้วยวะ
ไปรับไอ้ฟุกไปรับไอ้ฟุก
<laughs>
โอ้ทำไมจะไม่ทันไอ้เนส กูขับรถมาก่อนมึงอีกไอ้สัตว์ อุ้ย
คุยแล้วไปมารับกูไรเฮีย
มึงเอาอีกคันเดียวเองไปคันเดียวกันเลยหรือไง
ใช่
มีบักกี้ด้วย
ใช่
ไอ้เหี้ยมึงขับกันแล้วเบรกกันหน่อยได้ไหมสัตว์เสี่ยวน็อกคลิปหายเลย ไอ้เหี้ยอ่ะเรียบร้อยไอ้เหี้ย ไอ้คุย ไอ้ตาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตา ไม่ได้แดกกันสัตว์ นี่นี่จอดจอดยิงยางยิงยาง ไปดิเหี้ยจะจอดทำเหี้ยอะไรนะ ไอ้คุยไปดีๆไม่ชอบแกสัตว์
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ เออไป
ถือว่าสนุกไปพอจะมือจะตายแล้ว เสียสบายสบายมาก
นี่ นี่คันนี้คันนี้นี่คันนี้
อ่านที่ไปหาที่ที่เขา
ต้ามีรถอยู่ต้าไม่ต้องห่วง
อะไรไอ้ไอ้เหี้ยโบสถ์มันก็ทำใหม่ว่ะ โกดัง
ต้าเลยดิต้า
ไม่รีบครับไม่รีบครับขายฟาร์มครับ
ไอ้คุยนี้ไอ้เหี้ย
ขับไปก่อนตายก่อนกูจะขำให้
<laughs>
ยูเคขอบคุณแปดคุณแปด
เนททำอะไรเนท เนทรออะไรอะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีมีมีคูณแปดสองอันน่ะแต่เก็บไปไม่ได้ว่ะ
เนทไม่กดอ่ะเนท
ใช่
กระเป๋าเต็ม
เนท ไปเอาคูณแปดไอ้เหี้ย
แย่ แย่จังเก็บคูณแปดให้ไป ไปให้ไม่ได้
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
กระเป๋าสองเอง
ไอ้เหี้ยอย่าเรียกตีได้ไม่ได้สัสอีเวนไอ้เนทอีเหี้ยอีเวน แล้วมันยิงยางรถกูเนี่ยนะไอ้สัส
ได้กูแก้แค้นได้แล้ว
อะไรแก้แค้นอะไรครับ ผมฟาร์ม
กูอยากมึงอะ
ชิวชิวฟาร์มชิว
คุณแปดอยู่ไหนคุณแปดอยู่ไหน
อยู่ในโกดัง
โอเคเดี๋ยวไปเอา โอ้กูเรียกตีธนาคาร
สัส
เตรียมตัวเตรียมตัว
ยาหายไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยกูต้องโคตรต้องการยาเลยไอ้สัส เฮ้ยโรงเรียนยิงกัน โรงเรียนโรงเรียน เร็วเลย
มึงยิงกันเข้าไปไม่ได้แล้ว
เออ
โรงเรียนยิงกับบนเขา ไอ้แค่ลูกซอง เย็ดเป็ด ยิงกันยับเลยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเราแป๊บ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แปดอยู่ไหน
You've proven that you're an elite sniper.
เอ้ยหาไม่เจอ
ขี้ยิงกันยับเลย
เจอคุณแปดยัง
กูยังไม่มีเลย
ไม่มึงมึงมึงเจอคุณแปดยังไงเนส
ยัง
มึงจะเจอได้ไงมันอยู่กับกู
เร็วดิเฮียกูเจอคนอีเวนอีหอย
เออเราแป๊บเราแป๊บเราแป๊บอยากอยากรีบไปยังไงเราอ่ะ เอ๊ะขับรถมา นี่อยู่นี่
มันยิงกันข้างใน
เอาคุณแปด แปดอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ เอาละไป
โหรถจอดบาร์เลยว่ะไอ้เหี้ย ในโรงเรียนอะ
ไอสัตว์ตกรถแล้วโดดกลับเข้ามาได้ทันเฉย บักเหรอ
บัก
รีบปั๊มเลือดเลย
ตามอยู่พันแมนเนจอยู่
ไอ้ฟุกอยู่ในโรงเรียนยัง
ไม่เออมัน
ยัง
Watch out!
มันอยู่ข้างบน มันไปข้างบนละ
เอ้ยเนสมีรถ
เราได้ฟุก
อะไร รอแป๊บกูกูกดก่อน
มัน ไม่รู้มันอยู่ไหนกันละเงียบไปเลย
เอาว่ะ เอ้าคือแข้งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวสีฟ้ายังสีฟ้าอยู่นอก อยู่ในโรงเรียนเหรอฟุกมันกันอ่ะ
น้ำเลย
มันขึ้นไปบนเขากันแล้วอะ เขาหรือทอก
งั้นมามา ไอเนสมึงไปไหน เออ airdrop ลงลงลงแถวแถวรถห้องอะไปหน่อย ขึ้นมาฟุกขึ้นมา
ไปดิ ไปไปไป บนบนเขานะรถทอกอะ มันอยู่บนเขาเนาะ ระวังด้วย
หยุดให้น้ำมันหมดไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ยังไม่ไปไหนกันเลยเหี้ยน้ำมันหมดมีรถมา มีรถมามีรถมามันเจอกูมันเจอกูช่วยหน่อย หมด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  แหมจะมายิงกูไอ้สัตว์
จะมายัดที่พี่เหรอ
เออพี่เบล
เอ๊ะ
เอายิงรถทำไมเล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันออกออกมาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมา ไอ้สัตว์กูจะนอนเก็บของไม่ได้เหี้ยถ้ารถไม่ระเบิดอ่ะกูไม่อุ่นใจ
ไม่ไอ้เหี้ยคนมันอยู่บนเขาอยู่เลย
ใช่ มันรู้นะเว้ยแต่
กลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไรอ่ะยัดเด็ก ไม่เก่งจริงไม่เก็บสองหรอกเมื่อกี้เหี้ยเลย โอ้ยปิงนี่เหี้ยปิงห้าร้อยว่ะ เฮ้ยปิง เจ็ดร้อย โอ้ยปิง
มันจะจริงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าตาเมื่อกี้กูปิงตานี้กูปิงแทน
อุ้ยเซฟโซนอะไรเนี่ย
ตัวใครตัวมันเลโซนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ชอบเลยไอ้เหี้ยเอ้ย อ้า กูวิ่งเข้าบ้านที่ดีเลยไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้พวกนี้น่าจะบนเขาแหละ
โอเค เขาเรียกสีส้มอยู่ในโรงเรียนนี่หว่า
เนี่ยหมดแล้ว เออไอ้พวกนี้น่าจะอยู่บนเขา น่าจะตายแล้วล่ะ
หาก่อนยังไม่เจอ อุ้ยเยี่ยมมีคนยิง ใครโดนยิงอ่ะ หรือยิงเล่นมา
<laughs>
แม่งฟิวฟิวฟิวแยกเสียงไม่ออกเลย
ไปเข้าวงกัน เดี๋ยวสิบคนละไอ้เหี้ย ไอ้ที่ได้ยิงจังเลยสัตว์
ขยันยิงไงสัตว์ถ้าโดนน็อกกูจะซ้ำด้วย นี่ไง
<laughs> โดนกับดักกู
นี่ไง นี่ไงห้าวห้าว
<laughs> มันจะปาระเบิดใส่กูไอ้เหี้ยเจอกูปาเข้าต้นไม้ไอ้เหี้ย
นี่ไง อย่าห้าวอย่าห้าว
ในมือถืออะไรน่ะ อีเวน
ตัวแล้ว
ไอ้เหี้ย มีรถมา เน็ต รถใกล้ระเบิดรถใกล้ระเบิด โอ้แม่งไปนู่นเลยว่ะ เขาเรียกว่าปาระเบิดเรียกตีน ไอ้เฮียตาขับเรือไอ้สัสเอาไม่ใช่เหรอ
บักกี้ไอ้สัส
<laughs> มันไปจอดแถวๆบนเขาอ่ะ
เรียกมาเรียกมันมาเยอะๆเรียกมันมาเยอะๆเฮ้ยใครก็ได้คนนึงไปขับรถดิ
Search for vehicles.
ขับรถตรงนั้นอ่ะซ่อนดิ
Enemies ahead!
ไม่ทันไรเหี้ย กูขี้เกียจ
เอามาซ่อนไว้ข้างใน
แล้วใครยิงประตู
อืม
ประตูมันชอบบั๊กทำใจชอบบั๊กประตูพัง ไม่ใครยิง
เอา airdrop อยู่ข้างหน้าเลยนี่
ใจยุ
Enemies ahead!
อืม
สิบตัวอ่าหลังมาหลังมา ตายเลย
บนเขานอนอยู่บนเขานอนอยู่
ไหน
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
Watch out!
โอเคโอเคเรายิงพร้อมกันเรายิงพร้อมกัน โอ้ จะรีบไปไหนวัยรุ่น
ดาวหนึ่ง
มีกี่ตัว
สองตัว
ไหนวะทำไมกูไม่เห็น มาร์คใหม่ดิ
มาร์คใหม่ดิปุ๊ก
Watch out!
อ๋อเฮียมันหลบเนินไปแล้ว
อ่า
ไปเลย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 ไปเข้าไปเลย
ช้าเลยช้าเลยมันชุบอยู่ โอเคได้อยู่
ครับ
อ๋อเฮียมีรถคันหนึ่ง
Enemies ahead!
เดี๋ยวต้นไม้
เออมันอยู่หลังต้นไม้ เฮ้ยบ้านกูบ้านกู ดาวหนึ่ง
สวย
แอบหาพ่อมึงเหรอ ชาร์จเข่าเลยใช่ไหม
ใช่กูชาร์จเขาแล้ว
มีระเบิดเยอะโยนมาเลย ดาวหนึ่ง ดาวสองเหลือตัวเดียว ตัวเดียวอยู่บนเขา นอนอยู่นะ หลังเข้า เอ้าดาวอยู่ นึงขอปั๊มยาก่อน
เมื่อกี้กูยิงหน้า
ปั๊มยาก่อน โอเคเอ้ยยังยังยังนั่นเลยตัวท้ายละ
วิ่งหลังหลัง
ตัวท้ายแล้วเอ้ยเหลือสองตัวสุดท้าย เหลือตัวเดียว ไอ้เหี้ยไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ตัวอยู่ไหนวะ บ้านบ้านในบ้านเป็นเคลียร์ยัง
บ้านบ้านเคลียร์ไปแล้วคนละตี้
หรือว่าบ้านหินวะ
น่าอยู่แถวๆตรงเขาฝั่งนี้แหละล่างๆอ่ะ
เห็นระเบิด กูวิ่งหาก่อนมันอาจจะอยู่ตรงนู้นอ่ะดู ดี
Enemies ahead!
เออ กินไก่กินไก่กินไก่ น่าจะอยู่ในบ้านเลย
บ้านหินนี่แหละ หรือไม่ก็นอนเป็นงูอยู่
อืม
ว่ากูโดนอะไรวะ มีไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี ตามล่าหางู
ไอสัตว์ระวังมันเก็บทีละตัวนะเหี้ย ประมาทแม่ง
น่าอยู่ตรงที่เรายิงกันแหละ
หรือว่ามันนอน
น่าจะนอนอยู่ตรงที่เรายิงอ่ะ นี่ไงขับรถแล้ว นี่ไงหน้ากูเลย อ๋อไอ้เฮียไอ้นี่ไอ้เฮียตกใจหมดไอ้บ้า
แต่ขับรถไอเนส
ขับรถหาเลย
บ้านทุก บ้านเนี้ยระวังดีๆนะ บ้าน
Enemies ahead!
ไม่มีไม่มี น่าอยู่แถวหลังของก้อนหินอะ ระวังนะ
เดี๋ยวรอดูวงหมดก่อนรอดูวงนี้วงสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องโผล่มาแน่
ยิงเช็ค เช็คก่อนเช็คเช็ค ยิงเช็ค
ๆหรือเป็นบอทวะเหี้ยบอทหรือคน
นี่ไงนอนงูหน้ากูเลย
ซ้อม
Watch out!
หน้ากูเลยหน้ากูเลย นอนนอนอยู่คานนี้แหละ
Watch out!
เออ เออ เอาขานัดเดียวต้า นัดเดียว นัดเดียว หน้ากูเลยเนี่ย
เจ็ด มาก
Watch out!
นัดเดียว ต้า ไอ้เหี้ย
เออ